สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Kai Havertz RTG EP เก้า ยังอยู่ในช่วงเทศกาล Road to Knockout Team สองนะ เป็นคลิปที่ สาม นะที่ลงของช่วงเทศกาลนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Division Rival เก็บ win ให้ครบ สิบห้า win เพื่อจะได้แพ็คของรางวัลมาเปิดกันอีก รวมถึงแพ็คฮีโร่ที่มาใหม่ล่าสุดเลย Max แปดสิบเจ็ด Base Hero Upgrade นะครับ เปิดมาจะเป็นการฮีโร่นะครับ ซึ่งเป็นการตำนานนะ แต่ว่าจำกัดเรตติ้งเอาไว้ ตัวที่ได้จะไม่ stat สูงกว่า แปดสิบเจ็ด มันก็จะตัดตัว god ออกไปอย่างพวกจีโนล่าอะไรเงี้ยที่ stat เกิน แปดสิบเจ็ด ออกไป แต่ว่าในนี้มันก็ยังมีตัวดีอยู่นะครับ ก็ใช้การ์ดไม่ค่อยเยอะนะ ประมาณถ้าจะซื้อการ์ดทั้งหมดก็แสนกว่าเดี๋ยววันนี้ทำกันแน่นอน รวมถึงผมได้ไป Grinding Quest มาอีก มีแพ็คในการเปิดลุ้นหาฮาแวร์ตตัว แปดสิบเก้า รวมถึงการหาการ์ดไปทำราเฟลวาราน แปดสิบเจ็ด ผมไปเจอการเก็บ XP แบบใหม่มาแล้วด้วยที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าผมไป boost level มาทะลุปลอดเลย ถ้าใครมีเวลาอยากจะเก็บเลเวลแบบเร็วๆแบบผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปแนะนำกันอีกทีเนาะส่วนทีมก็ยังเหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมก็คือตูรามสองพี่น้องมาเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับแพ็คเปิดไม่ได้เลยเลยเกลือยาวๆเลยหวังว่า อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ดีแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยคอมเมนต์สักหนึ่งทีนะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ อี พี นี้กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับก่อนนี้เลยเนี่ยผมขอไปพาเพื่อนๆไปรับ Objective ก่อนโอ้โหเยอะมาก Objective ใหม่โหมด Rush นะครับผมเล่นครบแล้วนะ เจ็ดหมื่น คะแนนโอ้โห ขยันสุดๆ <laughs> ช่วงนี้ผมเข้าไปเล่นแล้วผมวางจอยไว้อะผมขอโทษด้วยจริงๆนะ ถ้าเกิดผมไปเล่นถ้าใครเจอชื่อ ไอ ดี ใครฮาวแบบ rtg แล้วแบบไปยืนมัดจอยอยู่ในเกมอะอย่าด่าผมเลยนะผมขอโทษ ก็คือผมเข้าทีมไปปุ๊บใช่ป่ะพอเขี่ยปุ๊บผมวางจอยคว่ำทิ้งไว้เลยเว้ยแล้วก็ปล่อยจบอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีหรอก แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนขี้เกียจเล่นก็ทำได้ผมว่าเอาจริงนะ ถ้าสี่คนเข้าไปเล่นแล้วมัดจอยหมดเลยก็ยังได้คะแนนเยอะนะ แต่ต้องเลือก segment การ์ดด้วยนะเนี่ยผมทำไปประมาณสักตาหนึ่งห้าพันหกพันอย่างเงี้ยเฉลี่ยคูณๆไปเรื่อยๆแป๊บเดียวนะครับก็ได้แพ็คตามนี้เลยนะค่อนข้างเยอะมากๆเดี๋ยวเอาไปเปิดให้หมดเลยครับ ไม่เล่นแล้วอ่ะผมเบื่อ <laughs> เอามีอันนี้ให้เปิดก่อนหนึ่งทีก็จัดเลย อู้ inform การน็อกเอาท์ฮิมิเนะนะครับก็ทำมาเสร็จแล้วนะนอกรอบนะครับ เพื่อได้ตัวไว้ย่อยอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีแพ็คตรงนี้ด้วยนะ มันมี XP ด้วยก็อย่าลืมมาทำกันนะ จะได้เก็บเลเวลได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ในตรงนี้ มีอะไรอีกนะอ่าพวก Squad Foundation ทำไว้นี่ สอง อัน ดู Season Progress สิอู้ เพื่อนๆอยู่เลเวลเท่าไหร่กันแล้วดู ผมอยู่เลเวล ยี่สิบหก แล้วเพื่อนๆ อย่างเดือด เดี๋ยวผมจะรับของก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมไปทำ XP มาจากไหน นี่ยังนี่ยังทำไม่หมดนะเนี่ย ผมขี้เกียจเล่นแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเล่นใน stream อีก ใครสนใจจะเล่นโหมด Pro Club กับผมอะอย่าลืมบอกนะ เล่นโหมด Pro Club กันแม่ง XP โคตรเยอะเลยจริงโหมด Pro Club แม่งกำลังมาเลยตอนเนี้ย ไม่คือไม่มีอะไรหรอก คือจะเอา XP เฉยๆแม่งภาคนี้แม่งทำอะไรอย่างนี้ได้ไงก็ไม่รู้ คือผมถามว่าผมรู้สึกดีไหมถ้าเป็นคนที่เล่นหลายๆโหมดก็รู้สึกดีแต่แบบ แต่ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเล่นมันก็จะไวไงนี่ผมก็ได้แพ็คมาตั้งแต่วันนี้เลย ซึ่งถ้าเป็นคนปกติไม่มีทางถึงยี่สิบหกอะถ้าไม่ไปทำ quest ที่ผมจะบอกต่อจากนี้เวลยี่สิบสี่มีแปดสิบสี่แลโก ดูดิฮาเวิร์ดไม่จะมาหาผมไหมแปดสามคูณห้าเวลยี่สิบห้าแล้วก็เวลยี่สิบหกมีแปดสิบสาม พี พี หนึ่งในสามอีกอันหนึ่งด้วย quest ที่ผมไปทำมานะครับ ผมไม่เห็นนะที่จริงเพื่อนๆกด แอล สอง ตรงหน้าซีซั่นตรงนี้ และสามารถมาดูได้มันจะชื่อว่า Manager Objective Player Objective แล้วก็ Club Objective นะครับ quest พวกนี้จะเป็นการเล่นโหมดข้างนอกนะครับ ที่ไม่ใช่โหมด Ultimate Team นะ Manager อันนี้คือโหมด Manager Career Mode อันนี้คือโหมด Player Career Mode นะที่สร้างนักเตะหรือจะไปเล่นเป็นนักเตะตำนานหรือใครก็ได้ ไปเล่นในเส้นทางอาชีพของเขา และส่วนอันนี้คือโหมด Pro Club นะครับที่เราสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมา แล้วก็ไปเล่นออนไลน์กับเพื่อนคนอื่นเป็นโหมด สิบเอ็ด สิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ quest จะอยู่ในนี้เยอะมาก เยอะสุดๆ <laughs> อันแรกก็จะเป็นพวกในซีซั่น Manager Career นะครับ เพื่อนๆก็ไปไล่ทำ quest ทีละอันได้เลย อันนี้ก็จะมี XP อยู่ประมาณอันละ สองร้อย สองร้อย อะไรอย่างเงี้ยครับ ซื้อนักเตะให้ได้เกรด A ห้า ตัว ดึงนักเตะจาก Academy มา สาม ตัวที่ Stat Potential เก้าสิบ เอานักเตะเข้า list สิบ ตัว ชนะบอลถ้วย หนึ่ง รายการ ไปสัมภาษณ์ สิบ ครั้ง เอาโค้ชแบบ ห้า ดาวขึ้นมา training ให้ครบ ยี่สิบ ครั้ง แล้วเนี่ยก็มีอย่างเล่นให้จบ ห้า เกม จ้างโค้ชเปลี่ยนแผน XP ทั้งนั้น โอ้นานนานเหมือนกัน ก็ถ้าใครไม่มีเวลาไม่ต้องนะ ไม่จำเป็น เดี๋ยวเพื่อนๆเวลตันแน่นอน แต่ผมบอกเผื่อว่าใครอยากจะรีบอะนะ ในนี้ใน Player Mode ผมก็ไปสร้างตัวละคร ผมไปเล่นในเป็นเปเล่มา ในโหมด Player Mode นะมันสามารถเลือกไอคอนได้ ผมเลือกเปเล่ไปอยู่อาร์เซนอลใช่ปะและทีนี้ชิลเลย เนี่ยมันบอกจะให้เล่น ห้า เกมทำแฮตทริกก็ผมมีเปเล่ เก้าสิบห้า ตัวท็อปเล่นอยู่ในโหมด Player Mode คุณง่ายมาก เพื่อนๆก็ไปเล่นนะทำ Objective ให้ผ่านเนี่ยทำ Activity ห้า อย่าง ใส่คงใส่เคมเนี่ยเกิดได้รางวัล Player of the Month Player of Season ย้ายทีมไปทีมที่ใหญ่ขึ้นได้รางวัลบัลลงดอร์ก็จะมี XP อีกนะครับ ซึ่งเป็น XP ใน Ultimate Team นะ แล้วก็อันสุดท้ายสำหรับโหมด Club Pro Club อันนี้ก็จะมีเล่นเล่นบอลลีก สอง เกม เล่นโหมดรัด สี่ เกม หก เกมทำประตูทำ assist ทำ tackle อันนี้ผมยังไม่ได้เล่น ถ้าผมเล่นพวกนี้หมดนะ ผมเลเวล สามสิบอะบอกเลย มีข้างในนี้เนี่ยบานเลยเพื่อนๆคนไหนก็หาเพื่อนไปเล่นด้วยกันก็ได้โหมดคลับ แต่ว่าถ้าเป็น Player Mode กับ Manager Career เนี่ย อันนั้นเล่นคนเดียวได้นะครับ ก็สู้ๆแล้วกันนะ ใครจะสนใจ ผมต้องเอาก่อนแล้วตอนเนี้ยวู้ Global แปดสิบสาม พี พี นะฮะรับไปก่อนนะ เปิดเลยซองแรก แปดสิบสามคูณสอง หาการ์ดไปทำฮีโร่กัน ผมยังไม่ได้พาไปดูนะ เอส บี ซี Hero อยู่ตรงไหน แต่เพื่อนๆเข้าไปก็น่าจะเห็นอยู่แล้วแหละนะครับ แปดสิบสี่คูณสอง ยังไม่เดินเลยอ่ะเพื่อนๆ ใครเนี่ยอย่าบอกนะ โอ้โหทำไมทำไมช่วงหลังๆอ่ะ ผมเปิดแพ็คอะไรอ่ะ ผมได้ rate ตามหน้าการ์ดตลอดเลยอ่ะเพื่อนๆ เจ็ดสิบห้าคูณสาม ไอ้อะโซเลสเหรอ <laughs> จริงอะอ๋อ นุนเยสโอ้ยแปดสิบเอ็ดคูณสาม มึงจะไม่เดินบ้างเลยเหรอ โอ้โห เหลือสามอันแล้วนะครับแปดสิบสองคูณสามนะ แม่งเอ้ยเออเดินแล้วแล้วเดินแล้วเดินแล้ว <laughs> พอเห็นพอเห็นปีกขวาขึ้นทีไรอ่ะคือผมมาไหว้ขอพรอย่างเดียวเลยมึงช่วยขึ้นบาร์เซโลนามาสักทีนึงเหอะแบบนอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมึงนอร์เวย์มาทีนึงแม่งจบเลยคือทรงผมมันเหมือนกันหมดได้ไงคือนักเตะหญิงแม่งก็แทบจะมัดผมกันทุกคนเงาแม่งเดินสะบัดหัวกึกกึกกึกผมเปียกข้างหลัง ในที่สุดก็เดินสักที กลับมาที่ซองนี้เป็น แต่เท่าไหร่อ่ะนี่ได้เป็นแซดกับนาบี้แน่เลยผมเห็นลายถักเดดล็อกบนหัว ใช่แล้วก็อันต่อไปคืออันสุดท้ายแล้วนะครับก่อนจะไปทำแพ็คฮีโร่นะ สะบัดเปียกแล้วอันนี้ตืดตืดตืดแต่ไม่เดิน จบกันแม่งเอ้ยอันนี้ไปเออ อืมโจต้าเป็นรัสโซ่นะเงาเมื่อกี้นะครับแปดสามคูณห้าออกแปดห้าสองตัวแล้วที่เหลือแปดสามนะครับโอ้ยการ์ดจะพอทำไหมเนี่ยฮีโร่ไม่พอผมก็ต้องทำให้พอแหละเพื่อนๆนะมามามาได้แล้วครับ squad แรกนะผมส่งไปประมาณนี้นะเพื่อนๆมี inform ตัวหนึ่งเนาะผมว่าผมต้องเสียฮาแลนด์แล้วอ่ะเพื่อนๆผมไม่อยากซื้อแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาฮาแลนด์ไปเดี๋ยวผมจะใส่อะไรกับไม้ผมเนี่ยอยากรู้มากเลยเนี่ยเออเนี่ยโอ้โหพอดีเลยถ้าไม่งั้นผมต้องซื้อครับถ้าผมไม่ใส่ฮาแลนด์ผมเสียตังค์แน่นอนนี่การ์ดผมหมดเกลี้ยงเลยนะเหลือแต่แปดสามแล้วตอนเนี้ยขอบคุณมากนะฮาแลนด์ที่มาเป็นความสุขของเราได้มาตอน อี พี สองอ่ะเพิ่งเล่นไปสองวันได้ฮาแลนด์มาแล้วอ่ะลงเล่นในทีมผมไปแปดสิบสองนัดยิงไปหนึ่งร้อยสิบเก้าประตูอีกสามสิบสอง assist นะครับเพียงแค่ความทรงจำมันเดี๋ยวเช็คราคาตอนนี้ให้ช้ำใจเล่นหน่อยว่าเราจะจะควิกย่อยการ์ดราคาเท่าไหร่ประมาณแสนห้าตอนนี้ตังค์ยังไม่มีในแสนห้า เออ ไม่เป็นไรฮาแลนด์เดี๋ยวเปลี่ยนตัวโหดๆมาให้ผมนะไปแล้ว เรียบร้อย <laughs> แม่งบอกเลยว่าโอกาสออกตัวดีๆยากมากแพ็คเนี้ยผมพูดเลยไม่ง่ายหรอก เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูขำๆกันดีกว่าก่อนผมจะเปิดว่ามันมีตัวไหนดีสุดเดี๋ยวผมให้ดูตัวให้ดีที่สุดที่เพื่อนๆมีโอกาสได้จากซองนี้นะครับก็จะไล่ตามราคาตรงนี้มาเลยนะยายาตูเล่ ยับสตัม ฮัมซิกรามิเรสโอเวรันเซโลเปโต มาโตดีมาคิซิโออีวานโคโดบาตินี่โกวูนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆอยู่นะอ่ะร็อบบี้คีนคีเวลโปลินโจโคสโมลาเล็กสองสามแสนอย่างนี้คือคุ้มหมดยังไงก็คุ้มไล่มาจนถึงแคปเดวิล่านากาตะกูตีตรงนี้เลยหาอะไรมาปิดดีกว่าผมว่ามันถึงน่าจะลุ้นกว่าลีลาซะด้วยนิดหนึ่งนะอ่านี่นี่นี่ผมจะได้ตัวนี้คุณชายคาร์ดิโอมาคิซิโอเดี๋ยวเราจะเลื่อนหางนี้ขึ้นมานะตอนเราเปิดเสร็จแล้วนะเอาเลยนะสามสองหนึ่ง Max แปดสิบเจ็ดฮีโร่ ไปแล้วเอ้ยไม่รู้อะไรทั้งนั้น อุ้ยเดินออกมาด้วยวะเดิน ถ้าเดินหมายความว่า stat ตัวนี้มากกว่า แปดสิบหก ผมเห็นเงา ผมเห็นเงาการเดิน ฮีโร่ อุ้ย Butcher เฮ้ย มี trait ทองด้วยเอ้ย เอ้ย เปลี่ยนเทผมไปตลอดกาลแล้วแบบเนี้ย โอ้ my god คาราเกอร์ที่ไหน ไม่ใช่ เห็นในชาหรือเปล่า นี่ <laughs> Let's go แปงนี่คือตัวที่ดีที่สุดอันดับสองที่มีโอกาสได้ในซองนี้ครับเพื่อนๆ ใช่อันดับสองเลย ยาสตามกองหลังตำนานแห่งทีมแมนยู วู้ใช่ตัวที่แพงที่สุดคือยายาตัวเล่ หนึ่งจุดสาม เอ็ม แล้วตัวนี้คืออันดับสองเลย ดีกว่ารูปที่ผมเอามาปิดอีก ตัวที่ผมเอามาปิดคือมาคิซิโอประมาณ ห้าแสน ตัวนี้คือ เก้าแสน ครับเพื่อนๆโอ้โหดีใจจริงๆเลยนะเนี่ยหกฟุตสาม Butcher pace เปิด แปดสิบสาม ว้าว ตัวใหญ่ด้วย หกฟุตสาม นะครับ เป็นกองหลังขาขวา ทำความรู้จักยาสตัมกันหน่อยไหมช่วง peak ของเขาก็จะเป็นฤดูกาล เก้าสิบแปดทับเก้าสิบเก้า ที่เขาพาทีมคว้า triple แชมป์นั่นเอง ในปีนั้นยับสตัมได้รางวัล ยูฟ่า Defender of the Year ด้วยนะครับ อยู่กับแมนยู สาม ปีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด แต่จริงๆ เล่นหลายทีมมากนะ พี เอส วี ลาซิโอ มิลาน อาแจ็กซ์ด้วยนะครับ trait ก็จะมีเกือบครบเลยนะ มีจ็อกกี้ มีบล็อก มีจิ้งจอก Butcher ทอง แล้วก็ aerial นะครับ และมี Low Defender Plus ไว้ตรงกองหลังด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นกองหลังที่ผมจะต้องใช้ไปอีกนานแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะยับสตามเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันเลยนะ ต้องรีบไปเล่น Rival แล้วเหมือนที่ผมบอกเพื่อนๆไว้ก็เดี๋ยวไปเล่นเลยแล้วเดี๋ยวผมจะได้วารานด้วยนะ แต่ตอนนี้กราฟผมหมดแล้วเนาะจากทำอันนี้ไปก็ใช้ยับสตามแทนวารานไปก่อนนะเดี๋ยวเราได้วารานมาจับคู่กันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมทำไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวารานนะ ส่วนค่าเคมันต้องใส่ shadow แต่ผมไม่มีอ่ะผมใส่คาตาลิกไปก่อนแล้วกัน ทีมที่เราเล่นนะฮาวเวิร์ดเล่นคู่กับตูรามนะครับแล้วก็ตูรามกับกิสมันกองหน้านะเดมเบเล่ปีกขวามาตี้ปีกซ้าย เมนดี้ บาสโซนี่ สตัม ดอนเต้ แล้วก็ประตูเป็นดอนนานะครับ อันนี้คือทีมเหมือนเดิมเลยจาก อี พี ที่แล้วเนาะ balance เจ็ดสิบ นะครับ แล้วที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดเลย เหมือนที่เคยตั้งเอาไว้นะครับ Defender ตรงนี้ ฝั่งขวาซ้ายขวา Wing Back ตรงนี้ Inside Forward Balance นะครับ กลาง Box to Box ตัวหนึ่ง Holding ตัวหนึ่ง กิสมันผมใส่ False Nine นะ แล้วก็ตูรามใส่ Advanced Forward นะครับเพื่อนๆดูทีมหน่อยครับ ตาได้เป็นยังไงที่ผมดีกว่าทีมเติมได้ไงไม่มีทางหรอก โอเค ลูกแรก
Dembele.
มึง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 เออเอ
It's going to be a goal kick here.
อ โดโด โดนชนกระดูกหักกันแน่พวกมึงกองหน้า
Kai Havertz.
มีเบ่งก้าวสีทองด้วยไง ทีนี้ยิ่งหนักเลย
And possession regained by
บูสเตนเวลาเข้าปะทะ พอดีไอดีหลักผมอะขึ้นไปเล่นดีสามเหมือนกัน โอ้โห
Have any scraps?
เว้ย
Kolo Muani. This looks more than decent.
ตูราม โอ้โห วันนี้ไม่ต้องพูดถึงเขามากนะสำหรับตูราม เพราะว่าทุกคนรู้ถึงความเก่งอยู่แล้ว ผมทำคลิปลงในช่องอวยมันไปสองคลิปเต็มๆแล้ว อวยไปสองคลิปเต็มๆเลย วันนี้ผมจะไม่พูดชมอะไรมาละ
This looks promising.
เพราะมันแบกแน่นอน
Griezmann. Real chance.
นี่คือนักเตะที่ทำให้ฮาแลนด์มันไปอยู่ใน เอส บี ซี นั่นไง เพราะเรามีคนนี้อยู่ อ๋อจุดโทษชิบหายแม่งเอ้ย
Says penalty.
บาโซนี่ทำอะไรเนี่ย
Now to level the game.
โอ้โห
Martinelli. On to Thuram. Opportunity.
โอเค เฮ้เฮ้เดี๋ยวซิว่าใครยิงอีกครับ แน่นอน ไม่ยอมให้ผมแพ้หรอก ไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ต้องรีบมากๆแล้วนะ เพราะว่าผมเล่นไปตอนนี้ชนะมาแค่ตาเดียวเองแม่ง อยู่ดีๆก็ฟอร์มตกเฉย
And we have action from
ก็เดี๋ยวลองดู หวังว่าตานี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเพื่อนๆ แล้วก็เริ่มชนะติดๆกันได้แล้วนะ
To this because both
ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเก็บวินให้ทันเนี่ย
both managers like to play attacking.
ถ้าแพ้อย่างนี้ชนะตาแพ้ตาอย่างนี้บอกเลยว่าเลิกฝันไม่ได้เลยสำหรับการเก็บวินให้ครบวันนี้นะ ไม่มีทางเล่นทันแน่นอน
He's enjoying space.
อู้ โอ้โหทำไมเขาสวยจังอะ
Oh, good-looking run.
มาตุลามมา
They just couldn't stay.
โมโหแล้วแม่ง
Alvarez.
โมโห
Opening now.
อ่าฮ่าโดนสองหนึ่งอีก ยับสตามก็ช่วยผมไม่เสียประตูไม่ได้หรอก
Thuram.
สงสัยอยู่ที่คนเล่นนะ
Oh, great attacking play.
มาดิ
Trying to open up the defence.
โอ้โห มึงทำอะไรลงไปอ่ะ
He might profit from here, you know.
อ้ายมึงทำอะไรกันเนี่ย
Surely the equaliser.
โอเค กิสมันตีเสมอโอ้
This looks more than decent.
ดีๆเพื่อน ดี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 โอ้โหไปตั้งป้อมให้เขาอีกโอ้โห แล้วมันก็ยิงคมเหลือเกิน
And passing it through.
มา สนุกไปอีก
Williams.
Can he make it count?
โอ้โหเชียวาเรส
Goal! He's found the net. Joy unconfined.
ห้าสี่ครับ
Dembele.
ชนะกี่โมง
Now with Thuram. He's got
มามึงมาเชีย
Creative look about this. Thuram. Opportunity here. The game has been turned on its head. They have never stopped believing, and now they sense victory. Well, a terrific moment near the end, and that might well be the decider.
เฮ้ ย
Well, he's certainly not alone. Oh, he's through here.
มึง
Another one!
จบไหมฮะ
In quick succession. No wonder
มึงต้องยิงถึงเจ็ดลูกเลยเหรอมันถึงจะชนะได้ตาหนึ่งอะฮะ ไปครับไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆอีกหนึ่งตานะ
It's
นะเมื่อกี้ได้ความมั่นใจมาแล้วเข้าเบรกสักทีเออ
Robson.
วันนี้เราต้องการการเข้าเบรกเลยเพื่อนๆที่ดูย้อนหลังถามว่าทำไมผมต้องตื่นเต้นขนาดนี้เพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายแล้วครับถ้าผมเก็บไม่ทันนะ
When looking
ก็จบเลยไม่ใช่ว่าเรามีเวลาไม่จำกัดไงถ้าเป็นวันปกติถ้าเราไม่ได้มารีบเล่นวันสุดท้ายแบบนี้เราจะเก็บวันละสองสามวินก็ได้ครับ
Whichever team
วันละสองสามวินห้าวันก็พอดีใช่ไหมแต่ว่า
Real chance.
ผมมาเก็บวันสุดท้ายรวดเดียวมันก็เลยแบบเวลามันค่อนข้างจำกัดแล้วผมมาเล่นช้าไปหน่อยไง คือก็ก็คิดแหละคิดในใจไว้นะว่าตัวเองน่าน่าจะเก็บทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเล่นไม่ดีเนี่ยมันก็ยากอะเนาะถ้าเราเล่นแล้วมันไม่ชนะมันก็ไม่ได้วิน มันต้องชนะด้วยไง
Alongside Aurelien Tchouameni in the centre of midfield.
คือเราก็รู้แหละว่าเราไม่ได้อยู่ดีสูงมากอะแต่มันน่าจะชนะได้แหละแต่ว่า ของมันโดนกันได้
Quick thinking
น้องเคยได้ยินคำนี้ไหมล่ะ
Let's have a look at the initial opportunity.
มึงมาดีอย่างกี่โหมด
The first goal of the game.
ความมั่นใจมาเว้ย
Tsygankov. It has to be.
โว้ ว
Well, didn't miss by very
คือถ้าเราถ้าเราใจเย็นอีกนิดนึงนะเรายิงเสาอีกฝั่งหนึ่งคือประตูเปล่าเลยเพื่อนๆเหมือนตามเมื่อกี้ช่วงท้ายๆแต่ผมอะ ต้องโดนมันขยับใส่สักทีนึงก่อนอย่างเงี้ย แล้วรอบหน้าผมถึงจะรู้ว่ามันเออโอ้โห ว่ามันเป็นสายขยับโดนตีเสมออีกแม่ง
Griezmann must take the lead here,
มึ ง
and they have. You've got
It's mine let's go
Thuram, real chance.
อ่าเออเชื่อมันหืมลูกนี้น่าด่าตัวเองจริงๆเลยนะครับยิงแป๊กด้วยโชคดีที่ยังเข้ามาซ้ำได้นะเพื่อนๆเป็นสามหนึ่งนะ
Thuram, he's in behind.
มึงขยับอีกดิกูรู้แล้ว
To seal the
พอ
threatening.
โอ้ยเชี่ยแล้วนาไม่มีมือ
Team
ลูกนี้ไม่เซฟเลยนะไม่เซฟได้ไงอะฮะดอนนา
deserves to celebrate.
จะไปให้โอกาสเขาทำไมอะฮะ
Steps.
Oh, in with a chance.
มึงมาอีก
Another one.
Let's go Griezmann ไปต่อกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เมื่อกี้ผมไปแอบดูมาแล้วว่าผมขาดอีกตั้งเก้า win เลยครับ แล้วเวลาเหลือประมาณแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองนะ เพราะว่าไม่มีใครออกเลยอะเล่นจบทุกตาเลยครับ
Oh, good vision. And a goal! To On to Dembele. Is this the moment? Really good piece of goalkeeping there.
จุดโทษ
A chance to extend their lead.
ไอ้เชี่ยเอ้ยเชี่ยไม่เออยับไม่เอานะโอ้เอ้ยถามจริง
Might be a chance here.
มึงมาดิกูไม่เอาก็ได้จุดโทษอะ
The conditions look pretty good for the counter-attack.
โอ้
A matter of keeping his composure.
อ่าโดนไล่กลับมาจนได้ครับ ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนอีกแล้วชิบหายดิอย่างเงี้ยล้ำไม่ล้ำด้วยแม่งเออ
And he's through here.
เออตูราม Let's go ตูราม
Terrific block.
เฮ้ยชิบหายละทำอะไรอ่ะ
This could be the equaliser. Can they cover up?
กูถามจริงเหอะอะไรของพวกมึงเนี่ย
But they took care of the situation.
อ้าทำอะไรกันนะสงสัยอยากแพ้มากๆลูกนี้ไม่ล้ำหน้าด้วยเหรอนั่นน่ะ
Yes, a goal! Exactly what they were looking for. Well, getting it forward, but they need an equaliser. This could level it. And all square now. And you have to ask the question.
มึงมาดิกูไม่ยอมเว้ยแต่ถ้าเสมอมันก็ยังได้คะแนนน้อยครับหนึ่งคะแนนมันไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอก
This has been quite the roller coaster ride. Donovan. Could be threatening. Thuram. A goal! At this stage of the game, it might be decisive.
อ่า กูชนะเว้ย อ่า
Just look at their supporters. Defensively. Time really is of the essence. What can they do from this situation? This could square the game. And it
เฮ้ยอะไรของพวกมึงเนี่ยกูถามมึงจริงๆเหอะ
No wonder they're jumping.
มันจะจบไปแล้วเพื่อนโอ้กรรมการมึงเป่าสักทีเหอะมึงทดเวลาเป็นเพียงแบบนี้ไงนะมึง ไม่อยากจะเชื่อ impossible สิ่งที่ผมเจอทีมนี้ใช้หลัง ห้า ด้วยนะครับเพื่อนๆ ช่วงหลัง ห้า ตอนนี้คือ meta มากๆ นี่จะเป็นแผน ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากจะลองเล่นก็ไปลองจัดกันดูได้นะ แต่ผมมาเป็นคนไม่ค่อยถนัดหลัง ห้า เท่าไหร่ ผมก็เลยแบบไม่ได้ใช้นะครับ
Has all the ingredients
ผมว่ามันก็ดีนะ
exciting game.
แต่ว่าผมมันไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเหมือนแบบเราโตมากับบอลหลังสี่ไงมันไม่ใช่เป็นบอลคนเล่นบอลอิตาลีไงไม่ใช่หลังสามไงรู้สึกแปลกๆรู้สึกเหมือนว่าแนวรุกมันน้อยอะเวลาเล่นหลังสามอะ จะเก็บยังไงให้ทันวะเนี่ย คือต้องชนะเลยอะตอนเนี้ย ถ้าชนะแบบเขาออกอะนะอาจจะทันอยู่ครับ
A chance to whip it in. Oh, big opportunity.
ต้องเอาฟอร์มแบบเทพๆมาเลยวะอย่างเช่นแบบนี้เป็นต้น เออชนะจะไปรออะไร อ่ะ มันไล่กันมาอีกแล้วแม่งเลย
Griezmann, and he's made headway.
โอเค ได้ดี โอ้อองตวน หนีไปเลยเร็วอยู่ ตูเปล่าครับเอาชัวร์โอเค โอเคครับเพื่อนๆหลังจากผมพยายามเล่นมานะตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ชั่วโมงสิบสามนาทีเท่านั้นเองแล้วมันยังขาด win ค่อนข้างเยอะเลยต้องไก่ตั้งยี่สิบสองแต้มถึงจะเก็บครบผมก็เลยตัดสินใจแล้วว่าเอ้ยเล่นไปบางทีเสมอไปสองตามั้งแล้วก็มีแพ้บ้างชนะบ้างแบบปนกันไปมันไม่ค่อยมีใครออกเลยเกมที่ชนะก็ค่อนข้างยากแล้วผมคิดว่าถึงต่อให้ฝืนเล่นไปก็ไม่น่าทันเพราะว่าเกมนึงอ่ะมันก็สิบกว่านาทีใช่ไหมถ้าเราเล่นเขาเล่นจนจบตลอดต่อให้เราชนะแปดเกมรวดมันก็ไม่ทันกับเวลาที่เหลืออยู่แล้วผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะที่ผมเก็บไม่ทันเพราะวีคนี้ผมไม่ยอมมาเล่นก่อนหน้านี้เองมาเล่นตอนเช้าวันพฤหัสแบบนี้มันก็ไม่ทันเอาไงเพราะมันขาด win ค่อนข้างเยอะภาคนี้ก็เลยทำให้ผมก็จะได้แพ็คแค่นี้เท่านั้นเองนะคือน้อยลงไปเยอะมากเลยก็จะได้แค่แปดสิบสี่ หนึ่งในสี่อันนึงแล้วก็แพ็คเจ็ดสิบห้าคูณสิบอันนึงกับเงินอีก หนึ่งหมื่น เลยนะซึ่งซองที่หายไปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแพ็ค Team of the Week ซอง Mega Pack แล้วก็เจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบห้านี่หายไปแล้วเงินหายไปอีก สองหมื่น จากการเก็บ win ไม่ครบแค่นี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะรอเปิดเลยนะครับก่อนที่จะปิดคลิปนี้ไปนะทุกคนเดี๋ยวไปดู Objective หน่อยว่าเล่นไปผ่านอะไรไปบ้างนะใน Milestone ตรงนี้นะครับขอเลื่อนลงมาด้านล่างหน่อยนะ Rival Mastery ชนะเกมที่ห้าสิบได้ Jumbo Rare Pack อันหนึ่งว่ะเออมาดีในซีซั่นตรงนี้นะครับผมมาถึงเลเวลยี่สิบแปดแล้วนะหลังจากเล่นตามเมื่อกี้ไปนะช่วงนี้แล้วก็มีจูดด้วยนะครับแปดสิบสาม พี พี หนึ่งในสามเอาจูดตัวข้างๆนะมาให้ผมหน่อยมะ ไม่ได้ แม่งแปดสิบสาม สามตัวเลยมีแพ็คตรงนี้ที่ได้มาจากตอนทำแพ็คฮีโร่ด้วยนะครับโปรแพ็คนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดไปให้หมดก่อนอันนึง small gold player pack บล็อบบี้นะครับของอาแจ็คแล้วก็ Jumbo Rare นะครับจาก Rival เกมที่ห้าสิบ อี พี เก้ามา เฮ้ย walk ว่ะ let's go เฮ้ย ใครอะเฟรดี้เหรอ ใช่แน่ๆเฟรดี้นะครับ โอเค stat แปดสิบหกนะ เก็บไว้ เก็บไว้ ข้างใน ไม่มีอะไรนะครับ มีแวนเนอร์อะไรพวกนี้นะ ไม่ได้สาระสำคัญเท่าไหร่โหมีตั้ง ยี่สิบ กว่าใบออกดีสุดแค่เฟรดี้เท่านั้นเองนะ ข้ามกู้จาก challenge เมื่อกี้นะครับ ไม่เดินนะ อันนี้ได้มาเป็นใครเอ่ย ขอดูหน่อยนะ โอเค ประมาณนี้นะ แปดสามคูณสองออก Road to Knockout ได้ไหมวันนี้นะมา let's go ไม่ได้ แล้วก็ยังไม่ walk นะ ใครวะคาราสโก้ มึง stat เท่าไหร่คาราสโก้อ่ะโอ้โหแปดสามสองตัวเลย งั้นเดี๋ยวรอจนของรางวัล Rival มานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเปิดกันนะ
Seventy-five years later.
มาครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้รอจนของรางวัล Division Rival มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ น่าเสียดายจริงๆเลยที่ไม่สามารถเก็บคะแนนจนครบนะครับทำให้ซองแพ็คเนี่ยลดลงไปเยอะเลยสำหรับ rank สี่ที่เล่นเก็บ win ไม่ครบ ไม่ถึง สี่สิบห้า แต้มเนี่ยก็จะได้แพ็คแค่นี้เท่านั้นเองครับ เจ็ดสิบห้าคูณสิบ พี พี แปดสิบสี่บวกหนึ่งในสี่ แล้วก็เงินหมื่นหนึ่งเปิดเลยแปดสิบสี่ หนึ่งในสี่ อู้เตอร์สเตเกน อันนี้ผมเอานะ มีซองเดียวเลย เจ็ดสิบห้าคูณสิบ ทิ้งท้าย อี พี นี้ ลุย ขายได้หมดเลยด้วยนะ ไม่วอครับ ไม่วอครับ น่าจะเป็นประตูของปอโต้นะ คนนี้นะครับ stat แปดสิบสี่ อู้ แต่มี inform ตัวหนึ่งอันนี้ขายได้ครับ เดี๋ยวเราขายไปเนาะ แล้วก็พวกนี้เราก็ขายไป ไม่เป็นไรนะครับ งั้นก็เท่านี้เลย เดี๋ยวไปดูอัปเดตทีมกันหน่อยว่าจบ อี พี นี้เป็นยังไงบ้างโอ้ยเกือบจะ perfect แล้วครับ อี พี เนี้ยถ้าได้ของรางวัล Rival เยอะๆหน่อยจะได้เอาไปทำวารานไงทีนี้ก็ไม่มีการ์ดทำวารานแล้วเพราะว่าทำฮีโร่ไปหมดแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูการ์ดย่อยที่เหลืออยู่ในทีมนะเนี่ยเหลือรายที่จริงเราขายมาควินยอสได้อีกนี่นา ใช่ผมสามารถขายมาควินยอสได้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าถ้าผมขายมาควินยอสปุ๊บอะผมต้องจะต้องเปลี่ยนประตูด้วยอ๋อจริงๆสเตเกนนี่น่าจะเอามาเล่นแทนมากกว่าเนี่ยเพราะมันลิงก์เยอรมันกับฮาวเวิร์ดพอดีเลยเนี่ยเพื่อนๆผมเห็นเลยนะว่าผมสามารถใช้สเตเกนต่อจากนี้ได้แล้วก็จะขายได้ทั้งสองใบเลยนะถ้าเกิดจะเอาไปทำวารานต่อเนี่ยสามารถขายแล้วก็ลอง all in เงินที่มี เจ็ดหมื่น กว่าๆเนี่ยบวกตรงมาควินยอสกับดอนนาแล้วก็เนี่ยคามาไปอีกหน่อยหนึ่งบาสโซนี่อีกก็ถ้าเกิดสมมุติจะเอาไปปิดวารานเนี่ยก็สามารถทำได้นะถ้าอยากได้เลยนะครับการ์ดย่อยหมดแล้วไม่ไม่เหลือเลยเดี๋ยวไป grinding อย่างนี้นิดหน่อยผมว่า อี พี หน้าน่าจะได้รับวารานเข้าทีแน่นอนนะก็ทำอันนี้ให้เพื่อนๆดูไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้เลยวันนี้นักเตะใหม่ที่มาคนเดียวแล้วเปี้ยงป้างมากๆ จริงๆก็นับสเตเกนไปด้วยก็ได้เพราะเป็น untrade เนาะนะครับยาวสตัมดีใจมากๆครับเพื่อนๆที่ได้มานี่ยังไม่หาเคมชาโดไม่ได้ต้องไปใส่เคมชาโดคือเก่งมากครับใบนี้ เป็นกองหลังที่ดีที่สุดตัวหนึ่งที่ผมได้เล่นมาในภาคนี้เลยนะ วันนี้อาจจะไม่มีไฮไลท์ให้ดูเยอะนะเพื่อนๆเพราะมันเป็นกองหลัง แต่ว่ายังไงอยู่กับทีมผมอีกนานเพื่อนๆคนไหนอยากมาดูเต็มๆเดี๋ยวยังไงมีให้เห็นได้แน่นอนใน อี พี ถัดไปต่อจากนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมลองไปทำแพ็คฮีโร่กันนะมีของรางวัล Division แล้วก็ขอให้เปิดได้ตัวดีตัวแจ่มตัวที่อยากได้กันเลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันติดตามซีรีส์ Havertz RTG นี้ต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ยังไม่ถึง อี พี สิบ เลยก็น่าจะทำไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันสนับสนุนนะครับโดยการกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามให้ผมนี่ก็จะดีใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีใน อี พี หน้าทุกคนรับวารานมาแล้วประกอบทีมให้ดีขึ้นพัฒนาทีมของเราต่อไปเรื่อยๆยาวๆกันเลยครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ